อ้อยอินทิราทัพวงศ์ผู้อำนวยการโครงการ ThaiFaceTopModel และ ที เอฟ เอ็ม Academy ครับ ท่านที่สองครับ คุณอาร์ต อารยา อินทรา สไตลิสต์ระดับไอคอนของประเทศไทย ท่านที่สามครับ คุณลูกเกด เมทินีกิ่งพยมซุปเปอร์โมเดลตัวแม่ของประเทศไทย ท่านที่สี่ครับ คุณใหญ่อมาตย์นิมิตภาคช่างภาพแฟชั่นระดับแนวหน้าของประเทศไทยครับ ท่านที่ห้าครับ คุณโรซี่ชิราชูวิเชียนนางแบบไทยที่มีโอกาสร่วมงานกับเอเจนซี่และแบรนด์ระดับโลก ท่านที่หกครับ คุณจอมสิริชัยธารานนท์ดีไซเนอร์และเจ้าของแบรนด์เตียเลอร์ ท่านที่เจ็ดนะครับป้าตือสมบัติสระธีระสาโรจน์เจ้าของ Organizer และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับ ท่านที่แปดนะครับ คุณฝนพัทรรินทร์พงศ์ประสิทธิ์ co-founder แบรนด์วินพัทรรินทร์และพิธีกร The Standard Pop ครับ และท่านสุดท้ายนะครับ คุณอนันดาเอเวอริงแฮมดารานักแสดงชื่อดังครับ เอาเป็นว่าเราขออนุญาตมาพูดคุยกับคณะกรรมการนะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการ Thai Face Top Model กันสักเล็กน้อยนะครับ เริ่มที่คุณอ้อยอินทิราทัพวงศ์นะครับผมพี่อ้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
เอ่อ รู้สึกภูมิใจค่ะแล้วระยะเวลาสองเดือนครึ่งที่เราอบรมกันมา เราคิดว่าเราอวดสายตาชาวโลกได้แล้วค่ะ
ครับ สุดยอดมากๆนะฮะปรบมือให้พี่อ้อยหน่อยนะฮะ พี่อ้อยก็คือตั้งใจมากๆ ถือว่าเป็นหัวใจของเวทีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ไปที่พี่อาร์ตแล้วกันนะครับพี่อาร์ตอารยาครับ เป็นไงบ้างครับพี่อาร์ตวันนี้สวยมากเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ สวยด้วยสกอตเทปค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับพี่อาร์ตกับโปรเจกต์นี้ครับ Thai Face Top Model ครับ
ก็คิดว่าคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ คิดว่าการที่เราลงทุนชีวิตตัวเองไปสองเดือนกว่า กับการมาสอนทุกๆสัปดาห์ทุกสัปดาห์ แล้วได้ผลลัพธ์อย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบห้า คนที่คุณจะได้เห็นเนี่ย ไม่ว่าใครจะชนะก็ตามแต่ ต่อให้เป็น ห้าสิบสอง คนด้วย ดิฉันเริ่มใช้งานแล้ว และดิฉันเห็นว่าหลายๆท่านในนี้ที่เป็นดีไซเนอร์ หรือว่าจะเป็นผู้จัด นะคะ ใดๆที่ดิฉันเอาเหยื่อมาตรงนี้เนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีเพชรอยู่เยอะมากในประเทศนี้ และอยากให้เราช่วยกันสนับสนุนคนไทยกันเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อาร์ตอารยามากๆนะครับ เรียกว่าวันนี้จิ้มน้องๆกันไปได้เลยนะฮะ มีคนพร้อมใช้งานแล้วด้วยนะครับ ไปต่อที่พี่ใหญ่อมาตย์สักเล็กน้อยนะครับ พี่ใหญ่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ภูมิใจครับที่เด็กๆทำได้ตามที่เขาฝัน แล้วก็ครูก็ภูมิใจที่เด็กทำตามตามตามใจครูได้ครับ
โอเคครับผม คุณครูอ้าวทำไมดุพิธีกรนะฮะ ผมไม่ได้แข่งด้วยนะฮะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ก็คือหน้าหน้านี้อยู่แล้ว ในรายการก็แบบนี้นะครับผมเห็น
หน้าแบบนี้อ่ะ
โอเคครับผม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้หนักใจอีกรอบเพราะว่าต้องหาผู้ชนะแล้วนะครับพี่ใหญ่
ก็เราเห็นมาตลอดสองเดือนแล้วครับแต่ละคนก็มีพัฒนาการฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะวันนี้เราเห็นมาตั้งนานแล้วฉะนั้นแต่ละคนก็มีความสามารถอย่าง fashion week ที่ผ่านมาก็ก็ได้ด้วยตัวเขาเองเราไม่ได้เป็นคนเส้นสายของเราเขาก็ไป
ครับ
casting ตามปกติครับ
ครับผมเรียกว่าน้องสู้กันต่อแน่นอนขอบคุณพี่ใหญ่อามาตย์มากๆเลยนะครับผมไปต่อนะครับที่คุณจอมนะครับ The Other พี่จอมครับเป็นยังไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้
ก็ขอบคุณนะครับที่เชิญมาเป็นกรรมการในวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นก้าวแรกของเด็กๆ เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน เพราะว่าพี่จ่องก็เพิ่งเห็นตะกี้นี้ที่ในห้อง ก็เดี๋ยวดูกันขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่จอมครับ ขออนุญาตปิดท้ายด้วยพี่ฝนภัทรรินนะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ฝน
ก็ จริงๆก็ดีใจค่ะที่ได้เป็น Fresh Eye ให้พี่พี่พี่กรรมการทุกท่านที่เป็นอาจารย์สอนนะคะ ก็ยังไงแบรนด์เสื้อผ้ายังมีอยู่ค่ะ เพราะงั้นเราก็ต้องการโมเดลใหม่ๆนะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้จะได้เห็นศักยภาพของน้องๆทุกคน เดี๋ยวจะแอบจ้องไว้ว่าจะดึงใครไปใช้บ้างตามที่พี่อาร์ตบอก
โอเค ขอบคุณพี่ฝนมากครับปรบมือให้กับคณะกรรมการของเราด้วยนะครับแม่อย่างที่บอกนะครับจาก ยี่สิบห้า คนเราจะคัดผู้ชนะเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับ ที่จะต้องไปลุ้นกันต่อที่ถึงมหานครนิวยอร์กนั่นเองนะครับ ซึ่งเราแอบมี วี ที อาร์ จากนิวยอร์กมาให้ดูว่าวิธีการเฟ้นและคัดเลือกนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าทุกท่านอยากรับชมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ วี ที อาร์ จากนิวยอร์กครับ
Very interesting looking.
Very.
Her body is her shape, her body, her waist, her thighs, and she walks well. And his body, and he looked Latino. He gonna book T J Maxx, Target, you know?
Yeah, ethnically ambiguous.
Yeah.
She almost looks like um Selena Gomez.
Mm.
Yeah, you can see that.
In Asian version.
Yeah.
Yeah.
Mm. And his waist smaller than me. Like, come on. <laughs> And I knew he gonna book more for like, you know, T J Maxx or because he looked Latino.
He,
Yeah, and he can be a Mexican, he can be a Nepal, you know, he can be from Hawaii, he can be like a Polynesian.
yeah, yeah.
He know how to post all Instagram.
Wow. He knows how to move.
He knows how to move.
Yes, yes, and he's so good. And he can be feminine, he can be androgynous, and his walk, oh,
Yeah. Really good walk.
yes, very good walk.
He looks like a Mortal Kombat character.
That's great. He's cute. Definitely more lifestyle.
Yeah, for sure. And height doesn't matter as much then.
Yeah.
Yeah, no.
But if they're only can work in lifestyle, is it gonna have problem doing the visa or doesn't matter?
No.
Okay.
Jack Sparrow.
Johnny Depp?
Yeah, a little bit. Like Edward Scissorhands era.
Mm, mm, that's a nice photo.
But the bottom line that I pick, they look expensive and they have a good attitude. I know he's gonna work so well in Europe.
He was really,
Well, that's why I asked, because I looked
yeah, very
I
at.
androgynous.
know, the glow and his energy. And also he's a good heart. That's important.
That's good.
And when he walk in, it look expensive.
He's not bad.
I think that not bad, but I don't think he's right for New York.
He may be good for L A.
Yeah, that's what I... L A, yes, that's true.
He's not he's not bad.
And he have a look, he have everything, and eleven.
She just needs to know her angles.
Yes, but her walk is great. She know how to pose, but he will definitely make money in Europe.
Mm-hmm. Mm.
He's so Europe. And he, the way he posed, oh my God, like so good. And have a good common sense. Very good attitude.
Mm.
And, and, and this guy, at first nobody is like, you know, just so-so with him. But he, when he smiled, he can do commercials. He's not too tall. And he can look Latino, Hawaiian, Mexican.
Mm-hmm.
And when he smiles, he's super handsome.
Mm.
She's super pretty, super pretty.
No,
And her energy for acting, the best. Like pop. Even when she walks, she's pop.
that's good.
And very, very genuine guy. And he's the most enthusiastic. When I teach, he have the most sparkling eyes,
Oh, he's handsome.
very handsome. And you know, when he smile, gosh.
Very handsome.
And I can tell he can do all, all high fashion.
Oh, cute smile.
Yeah, and when he smile, he's cute. He can do commercial, commercial like high brand as well.
Yeah, we both went, oh. Yeah.
Uh-huh.
Yeah. When he pulled down the hair like this,
I love the long hair.
he looks so expensive.
He's really attractive. I think he's presents.
Yeah.
I think you should present him.
His, his name is, I want to present him.
He's cute. She's really pretty.
Mm-hmm.
I like her.
I like her.
Yeah.
She's like a yes, for sure.
And uh, good person.
Yeah, that's good.
ปรบมือให้กับ วี ที อาร์ จาก Stage Agency จากนิวยอร์กนะครับ ว้าว ได้เห็นคุณโรซี่อยู่ใน วี ที อาร์ ด้วยนะครับ รบกวนช่วยแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยได้ไหมฮะ <laughs> อาจจะอาจจะต้องไปตามฟังเอาย้อนหลังแล้วกันนะครับผมเอาละฮะ ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราได้เห็นโฉมหน้าของ ยี่สิบห้า คนสุดท้าย